สวัสดีตอนเช้าครับบรรยากาศเย็นสบายครับพี่น้องครับ หลังจากที่เมื่อคืนเนี่ยฝนตกนะครับผมฝนตกเบิดมื้อเลยนะครับเมื่อวานนี้ ก็มาเบิ่ง ต้นไม้ในสวนนะครับแล้วก็จะมาอัปเดตผักหวานป่าที่ผมปลูกจากกิ่งตอนนะครับแล้วก็ ผักหวานป่าที่ผมเคยโน้มกิ่งไว้นะครับว่าเป็นจั่งใดแน่นะครับผม เดี๋ยวตามมาเบิ่งกันเลยครับผม เบิ่งครับหลังจากที่โดนฝนในสวนนะครับ พื้นดินก็ชุ่มชื้นขึ้นมาเลยนะครับผม ครับผมต้นนี้ก็ปลูกไว้หน้าบ้านนะครับผมเป็น ผักหวานป่ากิ่งตอนปีหก หนึ่งนะครับ ปลูกไว้ สามกิ่งแต่ว่าติดหลอดมาอยู่สองกิ่งนี่นะครับผม ติดหลอดมาสองกิ่งเนี่ยครับผมริดใบบ่ทันนะครับผมปกติต้องรีบริดใบออกก่อนนะครับผม ใบเขาเริ่มเป็นจั่งซี้ก็ให้ริดใบแก่ทิ้งเลยนะครับ กำลังออกยอดเบิ่งครับพี่น้อง กะรอแม่มาเก็บนะครับผม รอยายตุลมาเก็บคุณแม่กะกำลังเดินทางกลับมา มุกดาหารนะครับ เพิ่นไป เฮ็ดสวนอยู่ยโสนะครับผมกำลังเดินทางกลับมา ครับ ปลูกปีหกหนึ่งกำลัง แตกยอดให้ได้เก็บปีนี้ครับผม ครับ ช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับก็ให้เริ่มริดใบได้เลยนะครับผม นี่ครับริดใบแก่ออกเลยนะครับตั้งแต่ช่วงเดือนพฤศจิกาเป็นต้นไปนะครับผม ประมาณ ธันวามกรานะครับก็จะเริ่มมีตุ่มตาออกมาเห็นครับผม กิ่งนี้มี รู้สึกจะมีดอกนำนะครับผมนะครับมีดอกด้วย ครับบู๊ตรงโคนต้นลืมสังเกตครับพี่น้อง บุยบุย ครับ ดอกเต็มเลยครับผมตรงโคนต้น เป็นกิ่งแก่พอสมควรนะครับกิ่งนี้ที่ เป็นกิ่งที่แม่ไปอบรมแล้วก็ได้รับการแบ่งปันมานะครับจาก สำนักงานเกษตรครับผม แบ่งมาผู้ละห้ากิ่งครับ แบ่งญาติพี่น้องไปนำนะครับผมผมก็เหลือปลูกไว้อยู่สามกิ่งหลอดสองกิ่งครับผม ได้มาฟรีครับผม แม่ไปอบรมมาแล้วก็ผมก็เอามาพักต้นไว้แล้วก็เอามาลงปลูกในปีหกหนึ่งครับผม การปลูกนะครับก็ ใส่ไม้ค้ำยันนะครับผม อันดับแรกเลยนะครับพักพักถุงชำไว้ประมาณหนึ่งเดือนนะครับผม แล้วค่อยลงปลูก ช่วงเดือน ปลายฝนต้นหนาวครับพฤษภามิถุนายนนี่แหละครับประมาณนี้ครับผม ก็จะได้ผักหวานป่า กิ่งตอนลักษณะแบบนี้นะครับการริดริดใบนะครับ เด็ดยอดในปีหก หกสองนะครับผม เด็ดปลายยอดออกนะครับ ตอนนี้เขาก็เป็นทรงพุ่มเลยนะครับตัวนี้ ครับไปเบิ่งอีกต้นนึงครับผม เปรียบเทียบกับ ปลูกจากเมล็ดนะครับปีหกหนึ่งปลูกใกล้ๆกันนี่แหละครับ นี่ครับปลูกจากเมล็ด สองปีนะครับเพียงเขาแต่ว่ากะ เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเริ่มมียอดกระโดงขึ้นมานะครับ ปลูกจากเมล็ดก็โตตามธรรมชาตินะครับมีบักขามเทศเป็นไม้พี่เลี้ยงนะครับ ต้นเมื่อกี้นี่ใส่แค่นะครับเป็นพี่เลี้ยง เริ่มออกยอดกระโดง ปีหกหนึ่งคือกันแล้วว่าเบิ่งกิ่งนี่ครับผมกิ่งตอน กิ่งตอนก็จะเห็นผลเร็วนะครับถ้าเกิด ปลูกติดแล้วก็รอดนะครับผม นี่ครับ ใกล้ได้กินแล้วครับพี่น้อง เป็น ยอดชุดแรกเลยนะครับผม การรีดใบทิ้งนะครับใบที่ปลายเหลืองจังซี่ก็ เริ่มแก่ก็รีดออกเลยครับผม เบิ่งครับพี่น้องเริ่มมียอด ยอดเต็มแล้วครับผม พอได้แกงแล้วครับ ตามแม่มาเดี๋ยวผมก็จะให้แม่เหลือ สองยอดนี้ไว้นะครับผม เป็นยอดกระโดงต่อไปนะครับแล้วก็ที่เหลือก็ติดออกมาเลยนะครับผม นี่ยอดจังสีก็เก็บไว้นะครับกิ่งที่มันชี้ขึ้นจังสีนะครับก็ เอาไว้เป็นยอดกระโดงครับผม ที่เหลือก็ให้แม่เก็บกินเลย ครับรู้สึกมีหยังมากัดครับตัวนี้ มีเนมีแมงกัด กิ่งนี้ไม่มีดอกนะครับผม ติดสองกิ่งนะครับกิ่งตอนกิ่งนี้ไม่มีดอก มั้งครับต้นนี้ผมบ่ทันริดใบนะครับผมเดี๋ยวผมจะ รูดใบออกอีกนะครับเพื่อเอาไว้ให้แม่เก็บ ในหน้า เอ่อช่วงที่เขาเรียกหยังครับ ไข่มดแดงเริ่มเริ่มสุกครับผม อันนี้ก็เป็นชุดแรกนะครับผม ก็น่าจะเก็บได้สองชุดนะครับ สองกิ่งนี้นะครับ เริ่มเก็บยอดได้เลยครับผม เนี่ยครับริดยอดริดใบบ่ทันนะครับ ถ้ามาริดช่วงนี้ก็อาจจะเสี่ยงต่อการยอดหักได้นะครับ นี่ครับริดทิ้งเลย <coughs> ทิ้งเขาโคนต้นเนี่ยครับ นี่ครับ ก็ ดีใจอยู่นะครับ เห็น เห็นแบบนี้นะครับผม ปลูกผักหวานป่ามาเกือบสามปีแล้วนะครับผม เพิ่งจะ เห็นยอดงามๆนะครับ ไว้ให้พ่อได้เก็บนะครับผม ครั้งแรกเลยนะครับผม ก็ภูมิใจอยู่ครับผม ครับ ว้าว ยอดสวยเลยครับตัวนี้ เดี๋ยวถ่ายรูปไปกันครับ ถ่ายรูปส่งไปให้ยายเบิ่งก่อนครับ เดี๋ยวเพิ่นก็จะ ลงมาเก็บนะครับ เพิ่นจะ เพื่อเพิ่นเก็บก่อน เพิ่นจะบ่รู้นะครับผม ถ่ายไว้ให้แม่เบิ่งก่อน นี่ครับ เด็ดออกเลย เริ่มเป็นตายอดแล้วครับ เริ่มแทงยอด ครับ ต้นนี้ก็จะแต่งให้มันเป็นทรงพุ่มคือกันกับต้นเมื่อกี้นี้นะครับผม เนี่ยครับ ปลาย ปลายยอดที่มันลงมาจั่งซี้นะครับ ก็จะเด็ดออกนะครับผม เด็ดออกเลยนะครับ ปลายยอดมันเล็กนะครับ มันก็เฮ็ดให้ ยอดที่ออกมาบ่งามนะครับ เด็ดปลายยอดออกให้เหลือ ใหญ่แหน่จักหน่อยนะครับ ครับ ต้นนี้ก็จะเก็บแล้วก็เด็ดปลายยอดใหม่นะครับผม ยอดยังเล็กอยู่ เดี๋ยวไปเบิ่งกิ่งที่โน้มไว้นำกันครับผมพี่น้อง ปลูกปีหกสามเป็นยังไงบ้างครับ อัปเดตไปนำกันเบิดเลยนะครับ ครับผม โซนนี้ก็จะปลูกปีหกหนึ่งแล้วก็หกสองครับผม เบิ่งครับสองต้นนี้นะครับ ปลูกคนละปีนะครับ ตัวนี้ปีหก หกสองนะครับผม ตัวนี้เอาปีหกสามมาเหน็บแซมนะครับผม ส่วนปีหกหนึ่งชุดแรกบ่ทันใหญ่เลยครับผม นูนครับ อันนี้หกหนึ่งเลย เหน็บไว้น้ำโคนต้นตะขบบ่ทันใหญ่ครับ สองกิ่งนี้ต่างกันครับผม อุ้ย จับแห้งใบหัก หกสอง อันนี้น่าจะเป็นเมล็ดจากสระบุรีครับผม ผมเอามาเหน็บแซมกับ เมล็ดจากตากนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์ภาคเหนือ อันนี้เป็นพันธุ์ สระบุรีนะครับ แต่ว่าก็บ่ได้ต่างกันหลายนะครับ ใบ ครับ ถัดมา ถัดมากะ ครับ ต้นนี้สภาพบ่งามปานใดครับผม แต่ปีหน้าก็น่าจะแทงยอดกระโดงครับผม ในยอดจั่งซี้เด็ดทิ้งเลยครับ เป็นยอดอย่างนี้ เด็ดถิ่มเลยครับผม เด็ดปลายยอดออก อันนี้ผมก็โน้มกิ่งไว้นะครับ แล้วก็มีต้น ผักก้านตรงครับผม อันนี้ผักก้านตรง ปลูกแซมกันไว้ครับผม ปลูกพร้อมกันครับผม ก้านตรง สูงกว่าแล้ว ปลูกปีหกสองครับตัวนี้ อันนี้ หกสองเหมือนกันครับ กำลังพุ่งกระโดง นี่ครับ กิ่งกระโดงกำลังพุ่ง เคยริดยอดไปครั้งหนึ่งนะครับนี่ ตอนนี้กำลังพุ่งขึ้นมาเลยครับ ปล่อยให้เขาสูงก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยโน้มกิ่งเอา ครับ ต้นอื่นๆก็กำลังแก้ไขนะครับ ต้นที่บ่โตในปีหกหนึ่ง ต้นนี้ ไม่รู้เป็นตัวผู้ตัวแม่ครับ ต้นนี้นานแล้วนะครับ ตอนนี้ปลูกรุ่นแรกเลยปีหกศูนย์ครับ โทษครับ ต้นนี้ ชุดแรกปีหกศูนย์ บ่งามครับผม หรืออาจจะล่มเกินไปครับ บ่แน่ใจ มีต้นประดู่แล้วก็ขนุนเป็นพี่เลี้ยง ต้นนี้ปีหกสาม เมล็ดแห้งตาย แต่ว่ากำลังงอกใหม่ อันนี้ปีหก หกหนึ่ง <coughs> อันนี้หกหนึ่งที่โน้มกิ่งไว้กะ เริ่มออกยอดแล้วครับนี่ครับ เริ่มมียอดกระโดงแล้ว กาปลูกไปเรื่อยๆนะครับ ผมเสริมกันไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเขาก็จะโตเองนะครับ เหมือนต้นนี้นะครับ ยอดกระโดง ครับ มึงข้างๆกันครับ ปีหกหนึ่ง ครับ เริ่มมียอดกระโดง ครับ ก็ แนะนำให้โน้มกิ่งตั้งแต่ช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับผม เดี๋ยวเขาก็จะมียอดกระโดงแบบนี้นะครับ ใบที่เกิด ข้างๆกันเนี่ยเด็ดออก ที่จริงก็รูดใบได้เลยนะครับ ช่วงเดือนพฤศจิ นี่ครับ กระโดงออกหลายเลยครับตัวนี้ ยอดอย่างนี้เด็ดทิ้งเลยครับ ให้มันไปบำรุงยอด ยอดไม้นะครับ เนี่ยครับ เด็ดออกเลย ครับ เบิ่งไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ส่วนต้นนี้นะครับกะเป็นอีกหนึ่งความภูมิใจนะครับ เริ่มแตกยอดฝอยนะครับ เริ่มออกยอดฝอยอยู่โคนต้นนะครับ แต่ว่าปีนี้นะครับ ปีนี้เขาสูงพุ่งขึ้นมาพี่เลยครับ ท่วมหัวไปแล้วครับผม นู่นครับผมครับ ปีนี้กะสูงท่วมหัวเลยนะครับต้นนี้ ข้างๆก็จะเป็นสะเดามันทวายนะครับ ให้ลมน้ำได้จากสะเดาแล้วก็ตะขบ สะเดาปีนี้ก็จะตอนกิ่งขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆครับผม สะเดา รสชาติก็ถือว่าใช้ได้ครับผม รสชาติดี บ่ขมมากนะครับ ขมพอดีกินครับผม ครับ ต้นนี้นะครับ หยอดเมล็ดปีหกสองครับ ดูครับ ก็ค่อยๆทยอยโตไปเรื่อยๆครับผม ผักหวาน กำลัง กำลังโตนะครับ ปีหกสองข้างกัน การบำรุงกาใส่ขี้งัวนะครับ แล้วก็น้ำเยี่ยวหมักนะครับ หรือว่าเยี่ยวนี่แหละครับ น้ำเยี่ยว เยี่ยวสะสมไว้แล้วก็หมักไว้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ก็เอามารดครับ บ่ได้เฮ็ดยอดนะครับตัวนี้ เดี๋ยวปีหน้าก็จะได้รูดใบตาม ตามตรงนี้ออกนะครับ อันนี้ปีหกสาม ปีหกสามก็กำลังติดดีนะครับผม กำลังแทงยอดใหม่ หกสามครับ อันนี้หกสองครับ หกสอง โน้มกิ่งแล้วก็ลิดยอดเฮ็ดทรงพุ่ม อันนี้ลิดยอดนะครับผม เด็ดยอดบริเวณ บริเวณตรงนี้ออกนะครับ ปลายยอดสีขาวออกเลยนะครับ แล้วก็เหลือไว้กำลังแตกทรงพุ่มเลยนะครับตอนนี้ เบิ่งครับ ยังบ่ถึงหัวเข่านะครับ แต่ว่าเริ่มมียอดหลายแล้ว กิ่งนี้โน้มลงนะครับ ปลายยอดไม่สมบูรณ์เด็ดทิ้งเลยครับ ครับ กับปลูกหลายอยู่นะครับผม เบื้องต้นนี้ครับผม ต้นนี้แมงกัด แต่ว่าเริ่มแตกยอดใหม่แล้วครับ นี่ครับ มียอดกระโดงมาด้วยครับ ปีนี้ เริ่มมียอดกระโดงใหม่ ปีหกสองครับผม ข้างกันครับผม อันนี้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ขวดนี้ ยอดนี้ ครับ กิ่งนี้ก็สภาพใบบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดนะครับ เดี๋ยวจะได้มาไล่ริดใบที่บ่งามออกนะครับ รู้สึกจะมีแมงมากัดครับผมตัวนี้ ครับ ก็มียอดฝอยออกมาบ้างเล็กน้อยนะครับ กิ่งนี้ ต้นนี้นะครับ ไม่รู้จะเป็นกิ่งกระโดงไหบ่นะครับ กิ่งนี้นะครับ มาดูต้นที่โน้มกิ่งไว้ครับผม นี่ครับ โน้มกิ่ง ตัวนี้ปีหกหนึ่งนะครับ ปีหกหนึ่งที่โน้มกิ่งไว้ตอนนี้กำลังเป็นทรงพุ่มเลยครับผม กำลังงามเลยครับตัวนี้ครับ โน้มกิ่งผมก็โน้มสองฝั่งอย่างสี่นะครับผม นี่ครับ ต้นนี้ก็กำลังงามเลยครับครับ มาเบิ่งต้นที่โน้มกิ่งไว้นะครับผม อ่า ลืม ต้นนี้ปล่อยทรงพุ่มตามธรรมชาติครับผม เห็ดเปรียบเทียบกันหลายๆอย่างนะครับ ก็มียอดกระโดงนะครับ มียอดกระโดงเหมือนกัน แต่กิ่งเขาโน้มเองนะครับ กิ่งนี้เห็นบ่ โน้มเองก็เกิดจากพวกผมเอาไม้เอาหยังมาทับถมกันนะครับผม มันก็เลยเห็นในกิ่งเขาโน้มแล้วก็ออกยอด ก็นี้มีกระโดงด้วยครับผม อันนี้ปล่อยทรงพุ่มครับผม ทำให้ต้นเตี้ยนะครับ มียอดในสีกระเด็ดออกเลยครับผม เอาใบไปแล้วกัน ยอดที่ไม่สมบูรณ์หักทิ้งเลยครับ เป็นต้นที่ใช้วิธีการเด็ดยอด เด็ดปลายยอดนะครับ ส่วนตัวนี้โน้มกิ่ง ถ่ายใกล้ไปครับ นะครับ เริ่มสูงท่วมหัวแล้วครับต้นนี้ ปีหน้านะครับก็จะเริ่มเฮ็ดยอดนะครับต้นนี้นะครับ ปีนี้ปล่อยให้โตก่อน ปีหน้าทำยอดนะครับ ต้นนี้ปลูกปีหกศูนย์นะครับ เป็นรุ่นแรกกำลังโตเลยครับผม ปลูกแบบถุงเพาะกล้านะครับ รุ่นแรกจะปลูกใส่ถุงเพาะเนี่ยครับ เพาะถุงแล้วก็เอามาลงดิน เตรียมดินแล้วก็ค่อยปลูกนะครับ ชุดแรก ส่วนชุดอื่นๆก็เหน็บแซมๆกันไปนะครับ เตรียมหลุมปลูกแล้วก็หยอดเมล็ดนะครับ ปลูกเสริมไปเรื่อยๆครับเนี่ยครับ นี่ปลูกถุงเพาะกล้านะครับ ปลูกพร้อมกันนะครับต้นนี้ แต่ว่าบ่ใหญ่นะครับ เนี่ยครับ มันก็มีโตบ้างไม่โตบ้างนะครับ ปลูกพร้อมกันเลยนะครับ ข้างกัน อันนี้เมล็ดมาเหน็บมาเหน็บเสริมเนี่ยครับ ก็ยังโตซ้ำกันเลยครับ เมล็ดมาหยอดเสริมข้างๆเนี่ยครับ ยังบ่สูง แต่ว่าก็มีหยอดฝอยออกมา ให้พอได้เก็บแล้วครับผมส่วนต้นนี้โน้มกิ่งครับ กำลัง กำลังใหญ่ครับผมต้นนี้ ต้นนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ต้นนี้ก็โน้มกิ่งไว้กำลังนี่ครับผม กำลังมีการเปลี่ยนแปลงนี่ เดี๋ยวก็เป็นยอดต่อไปนะครับ ยอดกระโดง ให้โน้มกิ่งตั้งแต่พฤศจิกานะครับ ต้นนี้โน้มช้าไปหน่อยครับผม ต้นนี้โน้มก่อนนะครับ เป็นต้นที่ถ่ายคลิปโน้มกิ่งนะครับ ยอดกระโดงออกแล้วมาแล้วเนี่ยครับ มีสองยอดด้วยนี่ต้นนี้ก็เพิ่งโน้มกิ่งครับ พอเห็นมีกิ่งขาวๆสีก็เริ่มโน้มกิ่งได้เลยนะครับนี่ แล้วก็ริดใบส่วนอย่างนี้ออกนะครับ ปลายยอดบ่สมบูรณ์จังซี่นะครับ ก็ริดออกได้เลยนะครับ ปลายยอดแบบนี้ เด็ดทิ้งครับ ให้เขามียอดใหม่นะครับ นี่กำลังมียอดฝอยครับ กิ่งตะขบนะครับ ตัดลงก็เอามาคลุมดินไว้นะครับ บ่ได้ไปถิ่มนะครับ กิ่งตะขบ มาดูต้นนี้ครับ อย่างอ้อมไปอ้อมมาอย่างนี้นะพี่น้อง ต้นนี้กำลังออกยอดที่กันครับ ออกยอดกระดง นิ่งไปนานที่กันนะครับ ต้นนี้ผมเด็ด เด็ดยอดเฮ็ดทรงพุ่มแต่ว่าเขาบ่โตก็เลยใส่การโน้มกิ่งนะครับ ปีนี้ นี่ครับ เป็นต้นที่เคยริดยอดไว้นะครับ แต่ว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ อาจจะเหลือยอดไว้ยาวเกินไปครับ ครับกำลังมียอดกระโดงคือกันครับต้นนี้ ถัดมานี่นะครับ เป็นทุเรียนนะครับ ปลูกเสริมไว้นะครับ ทุเรียนต้นนี้นะครับก็ลองปลูกในร่มลำไรของไอ้ตะขบนะครับ ตอนซื้อมานะครับ ลงปลูกบ่ทันปลายยอดแห้ง แต่ว่าเอามาลงไว้ในนี้ก็ถือว่ายังยังรอดอยู่นะครับ ยังบ่ตายครับ ทุเรียนจะเอามาเสริมอีกจักสองต้นก็พอแล้วครับ เสริมบริเวณด้านข้างนะครับ ดูต้นปีหกสามหน่อยครับ ปีหกสามลืมเลย ปีหกสามตายไปหลายนะครับ ปีหกสามก็ยังติดดีอยู่นะครับ ติดสมบูรณ์ดี ผมลงมาหลายครับ ปีหกสาม เพราะว่าเอามาปลูกเสริม แต่ก็ยังมีตายไปบ้างนะครับ ติดหนึ่ง หนึ่งต้นนะครับ แถวนี้ปลูก ปลูกห้านะครับ อันนี้ อันนี้บ่รอดนะครับ ปลูกกับกระเจียวครับต้นนี้ ปลูกกับกระเจียวหวาน ตายไปแล้ว สิได้ขุดเอากระเจียวนี่แหละครับ ไปขยายพันธุ์ กระเจียวต้นนี้ก็แห้งนะครับ ยังบ่แม่นช่วงฤดูกาลของเขา ต้นนี้ปลูกกับถั่วแห่นะครับ มารอดที่กัน ตายแล้ว ต้นนี้ปลูกกับชะอม ชะอม ก็ถือยัง ยัง ยังรอดอยู่นะครับ แต่ว่ากิ่งเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ตายไปเอง กิ่งแห้งตายไปนะครับ อาจจะให้น้ำหลาย หรือว่าอาจจะเป็นช่วงที่ฝนตกชุกนะครับ เฮ็ดให้รากเขาเน่านะครับ ตาย ตอนนี้ก็ยังปลูกเสริมไปเรื่อยๆนะครับ ก็มีหลอดมาบ้างนะครับ ปลูก ปลูกกี่รุ่นก็ไม่ติดนะครับ หลุมนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ กำลังมีหลอดมาบ้างนะครับ <coughs> ครับ ด้านหน้านี่ก็จะเป็นบ่อปลาครับผม ว่าจะเอากบลงมาปล่อยนะครับ ปีนี้ ลองเลี้ยงกบกับปลา เลี้ยงไว้หลายๆอย่างครับผม ก็เอาบรรยากาศยามเช้ามาฝากเพียงเท่านี้ครับผมพี่น้อง ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกกิจกรรมวันว่างครับผม ขอให้มีความสุขกับการปลูกครับผม สวัสดีครับผักหวานป่า